อยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้จะดีเอง เป็นแนวคิดการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ไม่ติดอดีตไม่กลัวอนาคต คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางวันมัวแต่เสียใจกับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว บางวันกลัวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จนลืมว่า วันนี้ก็เป็นชีวิตเช่นกัน หลายคนใช้ชีวิตแบบ อยู่เมื่อวาน หรือล่องลอยไปวันพรุ่งนี้ แต่ไม่เคยอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราทำอะไรได้จริงที่สุด ความสุขไม่ได้อยู่ที่อดีตหรืออนาคต แต่มันอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจใช้มันหรือเปล่า ทำไมเราควรอยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะอดีตแก้ไขไม่ได้ เราจะไม่มีวันย้อนกลับไปเปลี่ยนคำพูด คำตัดสินใจหรือการกระทำในอดีตได้ การจมอยู่กับมันเท่ากับดึงพลังชีวิตไปจากวันนี้ เพราะอนาคตยังมาไม่ถึง การคิดล่วงหน้ามากเกินไปทำให้ใจว้าวุ่น กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดกลายเป็นคนไม่กล้าก้าวเดิน เพราะปัจจุบันคือช่วงเดียวที่เราควบคุมได้ คุณควบคุมเมื่อวานไม่ได้ คุณยังจับต้องพรุ่งนี้ไม่ได้ แต่คุณลงมือทำอะไรบางอย่างได้เดี๋ยวนี้เลย ตัวอย่างคนที่ใช้ชีวิตในวันนี้แล้วเปลี่ยนชีวิตได้ คุณจอยเลิกโทษอดีต เคยใช้ชีวิตแบบโทษพ่อแม่โทษโชคชะตา วันหนึ่งเธอเริ่มตั้งเป้า วันนี้จะเรียนรู้หนึ่งอย่าง ผ่านไป1 ปีเธอมีทักษะใหม่กล้าลงมือและสร้างรายได้ของตัวเอง คุณแม็กจากความเครียดเรื่องอนาคตสู่ความสงบ ก่อนหน้านี้คิดแต่เรื่องว่าอนาคตจะรอดไหม จะล้มเหลวหรือเปล่า วันนี้เขาฝึกอยู่กับลมหายใจ ฝึกเขียนการบันทึกความรู้สึกขอบคุณ Gratitude Journal เขาไม่รวยขึ้นทันทีแต่ใจมั่นคงและเบาสบาย พร้อมรับมือกับอะไรก็ตามที่จะเกิด วิธีพัฒนาการอยู่กับวันนี้อย่างเป็นรูปธรรม ฝึกสติกับกิจกรรมง่ายๆ เช่น ล้างจานอย่างมีสติ สัมผัสน้ำฟองความรู้สึก เดินโดยรู้ลมหายใจไม่ฟังเพลงไม่เล่นมือถือ กินข้าวโดยไม่ดูจอ แม้จะเป็นเรื่องเล็กแต่คือการฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เขียนหนึ่งสิ่งที่ฉันจะทำวันนี้ทุกเช้า ไม่ต้องใหญ่ อาจแค่โทรหาแม่ นั่งเงียบ 5 นาที หรือออกกำลังกาย 10 นาที แต่แค่คุณทำหนึ่งอย่างแบบมีสติในแต่ละวัน ชีวิตจะค่อยๆชัดขึ้น ฝึกเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณ Gratitude ทุกคืนก่อนนอนเขียน3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้น แม้จะเป็นเรื่องเล็กเช่น มีข้าวกิน มีลมเย็นพัดตอนเย็น เพื่อนไม่ลืมวันเกิดเรา สิ่งนี้ฝึกให้เรามองเห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้า กิจกรรมที่ช่วยให้อยู่กับวันนี้มากขึ้น ลมหายใจเข้าออกช่วยฝึกเรื่องกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เขียนขอบคุณ3อย่างช่วยฝึกเรื่องมองเห็นสิ่งดีๆในวันนี้ ปิดโทรศัพท์1ชั่วโมงก่อนนอนช่วยฝึกเรื่องลดสิ่งรบกวนจิตใจ ทำสิ่งหนึ่งอย่างเดียวช่วยฝึกเรื่องลดความสับสน วิธีหยุดหมกมุ่นกับอดีตและกังวลอนาคต หยุดโทษตัวเองซ้ำๆ ทุกคนเคยพลาดทุกคนมีอดีต แต่ถ้าเราซ่อมอดีตไม่ได้ ก็อย่าเอาอดีตมาทำลายวันนี้ ใช้บทเรียนแทนการตำหนิ เปลี่ยน ฉันไม่น่าเลย เป็น ครั้งต่อไปฉันจะ อดีตเป็นครูไม่ใช่กรรมการชีวิต ถามตัวเองว่า ตอนนี้ทำอะไรได้ ถ้าคุณกลัวอนาคตลองเขียนลงมา แล้วหาหนึ่งสิ่งที่ทำได้วันนี้เพื่อรับมือกับมัน ชีวิตจะดีขึ้นเพราะ วันนี้ไม่ใช่ วันใดวันหนึ่ง สุขภาพดีเริ่มจากการเลือกกินดี วันนี้ เก่งขึ้นเริ่มจากการอ่านหนึ่งหน้า วันนี้ มีเงินเริ่มจากเก็บ50 บาท วันนี้ สงบเริ่มจากหายใจรู้สึกตัว วันนี้ วันพรุ่งนี้คือผลของสิ่งที่คุณทำวันนี้ ถ้าคุณใส่ใจวันนี้พรุ่งนี้ก็จะดีเอง อยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้จะดีเอง ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใช้วันนี้ให้เต็มที่ไม่ห่วงอดีตไม่กลัวอนาคต หายใจลึกๆมองไปรอบตัว แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันสามารถทำอะไรดีๆให้ตัวเองได้บ้าง